ลุงกึด เอ๊ะ หยอกเมียนะคะ วันนี้เป็นเลิกครึ่งวันก็มีเวลาว่าง พรุ่งนี้ก็หยุดงาน เหนื่อยไหมวันนี้ Ben je moe?
Nee, waarom?
Veel gewerkt?
Ja, maar ทำนับมาก มาก
Of veel
นี่นี่ทำทำหนักมาก
ทำงานมากๆ
อืม
ทำงานมาก ๆ นะคะ วันนี้อะไรก็
อืม
มีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหม Will you it's second to your เอฟ ซี van ganse wereld
อ้าว
ฮะ
สวัสดีชาวชาวคนทุกคน
ขอให้มีความสุข
อืม มากมาก
สักนักขอให้มีความ
ขอหามีความสุข
ขอให้มีความสุข
ขอหามีความสุข
ถ้าพูดชัดๆ
ชัดๆ
โอ้ยก็เออไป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 ทำกับข้าวลุงกึดมาทักทายทุกคนนะคะ ทักทายกันนะคะปูเป้ก็หยุดครึ่งวันเนาะ กลับมาบ้านเห็นเมียก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะ สีสันไปอยู่ตรงไหนให้มันเป็นแสงสว่างแสงไฟให้ผู้คนนะคะ อย่าไปอยู่ตรงไหนแล้วให้ทุกคนเป็นทุกข์แล้วก็ ไปคิดลบอยู่ตรงไหนจงไปส่องแสงไฟแล้วก็ส่องแสงตะวันให้กับ คนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็ให้กับคนที่เราพบเจอนะคะ